เมื่อไรเห็นรูปแล้วไม่มีอกุศล ไม่มีความดำริฟุ้งซ่าน เมื่อนั้นแหละเรียกว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นนะครับ พระพุทธเจ้าท่านได้เปรียบเทียบพระภิกษุ ผู้เป็นทุกข์นะครับ เป็นทุกข์เพราะมีลูกศิษย์อันเตวาสิกเรียกว่าลูกศิษย์นะ แล้วก็อาจารย์ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าพระภิกษุนั้นเมื่อเห็นรูปหรือได้ยินเสียงหรือได้กลิ่นก็ตามนะครับ มีความดำริอันฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องก่อภพนี่เรียกว่าลูกศิษย์นะครับ และก็มีอาจารย์หมายความว่า มีอกุศลธรรมเข้าสิงอยู่นะครับ นี่คือพระภิกษุผู้เป็นทุกข์ เมื่อเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้มรสก็ตามนะครับ เพราะว่ามีอกุศลธรรมเข้าสิงนะ นี่คือพระภิกษุผู้เป็นทุกข์นะครับ ต่อไปแบบที่สอง พระภิกษุผู้อยู่เป็นสุขไม่มีลูกศิษย์ไม่มีอาจารย์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อเห็นรูป นะไม่มีดำริฟุ้งซ่านนะครับ แล้วก็ ไม่เกิดอกุศลธรรมเข้าสิงนะครับ นี่ก็คือ พระภิกษุผู้อยู่เป็นสุขเปรียบเหมือนไม่มีอันเตวาสิกคือลูกศิษย์และไม่มีอาจารย์แต่อยู่เป็นสุขนะครับ ดังนั้นเมื่อเห็นรูปอย่าให้เกิดความคิดฟุ้งซ่าน อย่าให้เกิดอกุศลธรรมเข้าครอบงำจิตใจได้นะครับ